เล่มที่8ภาค2หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาค2ตอนที่471น่าจะใช่เนาะ เหตุไม่คาดหมายฮองไทเฮาที่ทรงสิ้นหวังไม่ได้ให้คำตอบที่ฟ่านเสียนต้องการทราบพระโอษฐ์ทั้งสองสั่นระริกหลับพระเนตรลงอย่างยากเย็น ฟ่านเสียนมองดูรอยย่นบนพระพักตร์ของพระนางในใจไม่มีความรู้สึกอันใดมันคาดเดาผลเช่นนี้ได้แต่แรกเพียงแต่ยามดึกสงัดเช่นนี้สามารถเค้นถามสตรีชราที่ดูเหมือนเมตตาปราณีแท้จริงแล้วมีพระทัยอำมหิตถือเป็นการปลอบประโลมใจประการหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ฮ่องเต้กำลังจะเสด็จกลับถึงมหานครความจริงแล้วฮองไทเฮาแห่งรัฐชิ่งยังไม่ถึงกับใจดำอำมหิต หลายสิบปีมานี้พระนางไม่ได้อาศัยความกตัญญูของฮ่องเต้และพระราชอำนาจของพระนางทำร้ายผู้คนมากเกินไปยกเว้นเรื่องของเยี่ยชิงเหมยแต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดฟ่านเสียนยากที่จะทนทานรับเรื่องพระนางมีส่วนเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์เมื่อ20 ปีก่อนได้ อย่าว่าแต่ที่ผ่านมาสตรีชรานางนี้ทรงตั้งข้อรังเกียจตนเองตลอดมาจวบกระทั่งเกิดเหตุบนวิหารหุยคง ฮ่องเต้ทรงยอมรับศักดิ์ฐานะของฟ่านเสียนพระนางค่อยแซงเป็นเสด็จไปไหว้พระที่อารามทั้งประทานพวงประคำให้พวงหนึ่ง หากว่าเป็นบุคคลที่ชื่นชมตนเองหรือยากจะส่งผลคุกคามต่อตนเองฟ่านเสียนสามารถแซงเป็นใจกว้าง แต่สำหรับฮองไทเฮาที่สามารถคุกคามต่อตนเองฟ่านเสียนจะไม่นิยมชมชื่นแต่ไม่แสดงออกถึงความกตัญญูแต่เช่นราชนัดดาคนหนึ่งหลังจากที่ฮ่องเต้เสด็จกลับถึงมหานครทรงทราบเรื่องทั้งหมด ไม่ว่าพระองค์ยอมให้อภัยฟ่านเสียน ออกเสียงผิด ไม่ว่าพระองค์ยอมให้อภัยโทษฟ่านเสียนและบุกวังยามวิกาลจอกระบี่คุกคามฮองไทเฮาหรือไม่แต่ฟ่านเสียนจะไม่เปิดช่องโหว่ให้กับตัวเองมากเกินไปดังนั้นยื่นมือออกนวดเฟ้นพระกรสองข้างของฮองไทเฮาถ่ายทอดพลังเข้าไปช่วยให้ยาเม็ดในพระวรกายนางออกฤทธิ์เร็วขึ้น หลังจากกระทำแล้วเสร็จฮองไทเฮากลับคืนสู่สภาพที่ไม่สามารถรับสั่งและไม่อาจขยับเคลื่อนไหวแม้แต่สายพระเนตรก็กลับกลายเป็นเลื่อนลอย เป็นลักษณะของคนชราที่ใกล้ตายหากคำนึงถึงความรวบรัดหมดจดฟ่านเสียนสมควรให้ฮองไทเฮาสิ้นพระชนม์อย่างเป็นธรรมชาติก่อนที่ฮ่องเต้จะกลับถึงมหานครแต่ว่ามันไม่กล้าเสี่ยงอันตรายหากว่าฮองไทเฮามีพระชนชีพจนฮ่องเต้กลับถึงมหานครฟ่านเสียนก็ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการสวรรคตของพระนางหากว่าฮองไทเฮาสวรรคตในช่วงเวลาฟ่านเสียนอยู่ในตำแหน่งเจี้ยนก่อ เกรงว่าต้องเผชิญกับเพลิงโทสะหรือไร้เหตุผลของฮ่องเต้ ฟ่านเสียนจงใจกราบทูลด้วยเสียงอันดังแสดงถึงความกตัญญูและความรู้สึกเสียใจ จากนั้นเดินออกจากตำหนักหานกวงผงกศีรษะต่อเหล่านางกำนัลและสตรีรับใช้สูงอายุอยู่ในตำหนักจากนั้นเดินถึงประตูตำหนัก เหลียวมองวังตะวันออกที่อยู่ห่างไปแวบหนึ่งแต่ไม่พบเห็นแสงไฟแต่อย่างไร ที่หน้าประตูวังหลวงนั้นจุดไฟสว่างไสวฟ่านเสียนเห็นจิ้งอ๋องรีบรุดมาอย่างเร่งร้อน วันนี้ท่านอ๋องไม่แต่งกายเป็นคนสวนอีกหากสวมชุดอ๋องแหย่ที่ภูมิฐาน ที่ผ่านมาจิ้งอ๋องกับพระกำกับดูแลทักษิณมีความสัมพันธ์อันดีขณะที่มหานครเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย ล้วนพึ่งพาบารมีของจิ้งอ๋องค่อยซุกซ่อนบิดาอยู่ในวังเจ้าได้ ฟ่านเสียนสำนึกขอบคุณต่อท่านอ๋องนี้จึงตรงเข้ารับหน้ากราบขอบคุณอย่างสูง ฟ่านเสียนล่วงรู้สาเหตุจิ้งอ๋องซึ่งปกติไม่ยอมเข้าวังรีบรุดมาในวังปล่อยข่าวออกไปว่าฮองไทเฮาทรงทราบเรื่องไทยจีกับจางกงจูก่อกบฏสร้างความร้อนรุ่มพระทัย บวกกับพระราชวังถูกล้อมได้รับความตระหนกพระทัยทั้งถูกความเย็นแทรกซึมทรงพระประชวรอยู่บนเตียงเกรงว่ามีพระชนชีพอีกไม่กี่วัน จิ้งอ๋องแม้ยึดอาชีพคนสวนเพาะต้นกล้าไม่ต้องการใกล้ชิดกับพระมารดาแต่อย่างไรเป็นราชโอรสของฮองไทเฮา พอฟังข่าวนี้ย่อมต้องเดินทางเข้าวังจิ้งอ๋องมองดูผู้เยาว์หน้าตาหล่อเหลาที่เบื้องหน้าอดทอดถอนใจมิได้แต่ไม่กล่าวว่ากะไรฟ่านเสียนบอกแต่จิ้งอ๋องโดยไม่ปิดบังว่าฮองไทเฮามีพระชนชีพไม่เกิน2 วันแม้ต่างฝ่ายต่างทราบแน่แก่ใจว่าฮองไทเฮาที่ร้อนพระทัยไม่เกี่ยวข้องกับไทจือสักเท่าใดแต่มันไม่หวั่นวิตกว่าจิ้งอ๋องดูออกว่าตนเองลอบลงมือต่อฮองไทเฮา จิ้งอ๋องหลังจากทอดถอนใจกล่าวถามว่าหวงทรงล่ะพระเชษฐาเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือ ฟ่านเสียนผงกศีรษะกล่าวว่า ตอนอยู่ที่นิเวศสันติสุขได้เห็นจดหมายฝ่าบาทเขียนถึงจางกงจูเตี้ยนเซีย จิ้งอ๋องมีสีหน้าสับสนทายาทรุ่นที่สองของราชสกุลผู้นี้ไม่เข้าร่วมบริหารราชการแผ่นดิน แต่ทราบว่าการก่อกบฏในมหานครครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง เมื่อฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพอยู่มันก็คาดเดาความจริงออกได้จึงกล่าวน้ำเสียงประชดแดกดันว่าหวงซงมีจิตใจกว้างขวางมีฝีมืออันร้ายกาจนัก จากนั้นนึกถึงคนผู้หนึ่งต้องขมวดคิ้วถามว่านางเป็นอย่างไรฟ่านเสียนทราบว่าถามถึงผู้ใดจึงตอบว่าลาโลกไปแล้วตอนนี้ศพอยู่ในนิเวศสันติสุขข้าไม่ทราบจัดการอย่างไรขออ๋องแย่ท่านอ๋อง จิงอ๋องมีสีหน้าหดหู่กล่าวตัดบทมันว่าตอนนี้เจ้ารั้งตำแหน่งเจี้ยงขอและแต่เจ้าจะจัดการเถอะ เนื่องจากเป็นห่วงพระอาการของพระมารดาจึงไม่สนทนากับฟ่านเสียนมากความเพียงบอกกล่าวสภาพของฟ่านซ่างซูขุนนางซ่างซูแซ่ฟ่านจากนั้นติดตามขันทีหลายคนรีบรุดไปยังตำหนักหานกวง ฟ่านเสียนทราบจากปากคำจิ้งอ๋องว่าบิดากลับถึงตัวตึกโดยปลอดภัยค่อยคลายใจลงยากนั้นหวนนึกถึงยังมีเรื่องมากมายต้องสะสางอดขมวดคิ้วเข้าหากันมิได้ เหตุการณ์ความวุ่นวายครั้งนี้ปรากฏขุนนางจำนวนมากตกตายฮ่องเต้ยังไม่กลับมาทั่วทั้งมหานครชุลมุนวุ่นวาย หน่วยงานทั้งหลายไม่เปิดทำการตึกไท่ฉางซื่อยิ่งไม่มีเงาร่างผู้คนเรื่องจากการก็เรื่องหลังของจางกงจัวได้รอไว้ก่อน เยี่ยฉงหลังจากแก้ปัญหาของไทจือก็นำทัพออกจากตัวเมืองสมทบกับกำลังหนุนของทัพติ้งโจว ขออภัยจากนั้นออกไล่ล่าทัพกบฏที่หลงเหลือส่วนองค์ชายเหยินนำทหารรักษาพระองค์เฝ้ารักษาเมืองพระราชวังไม่อาจลุกจากไม้ซูอู่กับหูต้าเสวียซื่อกษัตริย์สั่งราชการด่วนที่ส่งมาถึง ฟ่านเสียนดูไปดูมาตัวเองไม่รักหลังเจี้ยนขอกับอยู่อย่างโดดเดี่ยวทั้งไม่มีกำลังในมือไม่อาจกระทำเรื่องราวใดได้ ดีที่หลังจากข้าหลวงสำนักว่าการมหานครเข้าร่วมกับฟ่านเสียนก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดทั้งรับความช่วยเหลือจากสำนักตรวจสอบ ทำการรักษาความสงบเรียบร้อยและจัดระเบียบในมหานครชาวเมืองลี้ภัยออกจากประตูเมืองเจิ้งหยางซึ่งอยู่ในความควบคุมของกงเตียนส่วนที่ยังติดค้างอยู่ในมหานครค่อยๆคืนสู่ความสงบเพลิงที่ลุกไหม้เมื่อตอนกลางวันค่อยๆดับลง คงเหลือเปลวไฟไม่กี่จุด ฟ่านเสียนยืนอยู่บนลานกว้างหน้าประตูวังมองดูริ้วรอยความเสียหายบนแผ่นหินเขียวและคราบโลหิตที่ยังไม่ทันชำระล้างต้องตะลึงลานวูบหนึ่งจิงเคอร์ที่นำทัพทมิฬดำบุกจู่โจมบวกกับวางกำลังที่ประตูเมืองเจิ้งหยางบาดเจ็บล้มตายอย่างหนักคนที่โชคดีรอดตายถูกส่งไปรับการรักษาที่สำนักตรวจสอบแล้ว ฟ่านเสียนเชื่อมั่นการรักษาพยาบาลของศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายสังกัดตึกที่3ยังมีหมอหลวงถูกกะเกณฑ์มายังบ้านเรือนราษฎรพันบาดแผลทหารรักษาพระองค์กับทัพติ้งโจวแต่ยังมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากที่มุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีไพร่พลเคลื่อนย้ายซากศพไปสุมรวมกันดูไปเป็นภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งเนื่องจากเป็นยามวิกาลจึงไม่ทันเคลื่อนย้ายซากศพออกนอกเมืองไปกลบฝัง ฟ่านเสียนชมดูภาพเหตุการณ์กล่าวนี้ต้องล้วงยาเม็ดจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งส่งเข้าปากเคี้ยวจนแหลกกลืนกินลงไปนี่ไม่ใช่ยาเม็ดหมาหวงหากเป็นยารักษาบาดเจ็บธรรมดามันส่งเสียงไอสองคำ <coughs> ใช้แขนเสื้อปาดเช็ดคราบโลหิตที่มุมปากอดสั่นศีรษะมิได้ มึนๆ นี่เป็นครั้งแรกที่มันเข้าร่วมการศึกสงคราม เมื่อเห็นสภาพอันอเนจอนาถฉากแล้วฉากเล่าบังเกิดขึ้นที่เบื้องหน้าที่สุดค่อยเข้าใจว่าตนเองเมื่อวัยเด็กขุดศพขึ้นจากหลุมยังไม่สามารถฝึกประสาทความรู้สึกจนแข็งแกร่งราวกับเหล็ก ส่วนลึกของจิตใจ มันบอกต่อตนเองว่าในโลกนี้ไม่มีสงครามที่ดีไม่มีสันติภาพที่เลวมันต้องดำเนินการตามข้อตกลงทำไว้กับไห่ถังเมื่อปีที่ 5ในรัชกาลชิงหลี่ถึงแม้ว่าตนเองต้องเผชิญกับศัตรูเข้มแข็งอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนก็ตามฟ่านเสียนครุ่นคิดที่ตึกชิงวีถังคงถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วเพื่อไม่สะกิดความสงสัยในภายหลังบ้านเรือนราษฎรข้างเคียงต้องรับเคราะห์ด้วยเหตุจลาจลในมหานครไม่ทราบปรากฏบ้านเรือนถูกเผาทรัพย์สินถูกปล้นชิงไปมากน้อยเท่าใดสมควรไม่สะกิดความสนใจของผู้คนมากเกินไป แต่แล้วยามนั้นปรากฏม้าตัวหนึ่งควบกลับมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือผู้คนรักษาการบนเมืองพระราชวังตื่นตัวขึ้นมาทหารรักษาพระองค์เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าฟื้นใจจับอาวุธจากนั้นพบว่าคนบนหลังม้าสวมเครื่องแบบของสำนักตรวจสอบฟ่านเสียนหยีตาลงมองดูผู้ใต้บังคับบัญชาที่ควบม้ามาถึงเบื้องหน้าตนเองแม้ไม่กล่าวกะไรแต่ดวงตาทอแววถามไถ่ ผู้มาสังกัดกำลังกลุ่มย่อยของหวังชีเหนียนสมควรจงรักภักดีต่อตนเองนั้นมันจัดให้คนผู้นี้จับตาดูความเคลื่อนไหวของเขิงจือจริง ป้องกันเหตุร้ายในระหว่างที่เราผู้จัดการตึกชิงวีถังออกจากเมืองยามนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาผู้นี้ควบม้ามาแสดงว่ามีปัญหาอันใดเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบนั้นจับจ้องมองตาฟ่านเสียนลดซุ้มเสียงเบาลงรายงานว่า เกิดเหตุไม่คาดหมาย เจ้าหน้าที่นั้นกล่าวอย่างระมัดระวังว่าการวางเพลิงดำเนินไปโดยรอบคอบผู้คนปะปนในฝูงชนหลบหนีออกจากเมืองไปแต่พี่น้องที่รั้งอยู่กับที่พบ ว่าสร้างความตื่นตัวแก่หูตาที่วางอยู่ก่อนเพียงไม่ทราบว่าเป็นหูตาของผู้ใด หูตาของผู้ใดหรือฟ่านเสียนย่อมทราบว่าเป็นหูตาท้องเต้ทรงวางไว้ผู้จัดการตึกชิ่งหวีถังเหล่านี้มีมันสมองที่ล้ำค่าในวังคงจัดหูตาคอยเฝ้าจับตาดูถึงแม้ในมหานครเกิดเหตุจราจลคนเหล่านี้ยังแฝงตัวเฝ้าดูอยู่ ฟ่านเสียนกล่าวเสียงเย็นชาว่าในมือข้าพเจ้ามีกำลังไม่กี่คนแต่ยังจัดสรรให้20 คนนั่นกลับแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ เจ้าหน้าที่นั้นก้มศีรษะตามไม่กล้ากล่าวโต้แย้งเพียงกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามตึงมือยิ่งพวกมันถูกพวกมันหนีรอดไป3 คนฟ่านเสียนไม่ได้หนีเจ้าหน้าที่นั้นอีกเนื่องเพราะเรื่องนี้อาจมีคนล่วงรู้มากเกินไปนั้นดำเนินการเป็นการลับกล่าวไปถือว่าเสี่ยงอันตรายตัวแผนการมีช่องโหว่มากมายพอถึงภาคปฏิบัติย่อมไม่สะดวกราบรื่นเจ้าหน้าที่นั้นเงยหน้าขึ้นกวาดมองมันแวบหนึ่งกล่าวด้วยความรู้สึกอันสับสนว่ามีคนหนีรอดไป3 คนภายหลังพวกเราไล่กวดตามไปกลับพบศพ10 กว่าซากมีคนหนึ่งฝากคำพูดถึงใต้เท้า คำพูดเหล่านี้ยากเข้าใจอยู่บ้างทางตรรกะไม่เชื่อมโยงกันมีหูตาหลบหนีไป3คนที่ได้จึงพบศพ10กว่าซากฟ่านเสียนใจเต้นระทึกขึ้นถามว่าวาจาใดเหรอคนผู้นั้นบอกว่าที่บ้านมีคนรออยู่ เนื่องจากในบ้านมีคนรอตนเองอยู่ฟ่านเสียนย่อมรีบรุดกลับบ้านไปนี่เป็นการกลับบ้านครั้งที่สองในวันนี้ ฟ่านเสียนมุ่งตรงไปยังห้องหนังสือของบิดาตึกตระกูลฟ่านที่ไม่ถูกรังควานยังคงสภาพเดิมแสงคมในห้องหนังสือสาดลอดหน้าต่างกระจกออกมาจิ้งอ๋องกล่าวไม่ผิดบิดากลับถึงบ้านโดยปลอดภัยฟ่านเสียนระบายลมหายใจโล่งอกผลักประตูเข้าไปโดยไม่รายงานเห็นนางหลิวซื่อกำลังเก็บของอยู่ ฟ่านเสียนกวาดตามมองเห็นบิดาดื่มน้ำผลไม้จนหมดถ้วยในสถานการณ์เช่นนี้บิดายังมีกระจายดื่มน้ำผลไม้ความหนักแน่นเข้มแข็งนี้เป็นที่เลื่อมใสของฟ่านเสียนยิ่งนักฟ่านเสียนน้อมนับต่อนางหลิวซื่อกล่าวว่าท่านแม่ปลอดภัยดีกระมังตอนนี้นางหลิวซื่อถือเป็นแม่บ้านมีอำนาจเต็มของตึกตระกูลฟ่านแน่นอนที่เกิดจากการประสานของมัน นางหลิวซื่อยิ้มเล็กน้อยบอกว่าจะปลอบโยนบุตรสะใภ้และออกจากห้องหนังสือคุณนางซังสู่กรมทะเบียนราษฎร์พระกำกับดูแลทักษิณนั่งบนเก้าอี้ที่มีที่เท้าแขนกับพนักพิงเงยหน้าขึ้นกวาดมองบุตรชายตนเองแวบหนึ่ง เก้าอี้ไทยสือ สายตาทแววปราบปลื้มยินดีแฝงแววติเตียนส่วนหนึ่งบุคคลรุ่นก่อนที่หลบซ่อนตัวไว้ผู้นี้ยามนี้ไม่ปกปิดความคิดอ่านของตนเองอีก พระกำกับดูแลทักษิณบอกกล่าวว่าบิดาส่งคนไปฆ่าหูตาที่วางอยู่นอกร้านชิ่งหวีถัง มันเคาะโต๊ะหนังสือเบาๆกล่าวอีกว่าเราไม่ทราบว่าเจ้าไฉนกลายเป็นหุนหันพลันแล่นถึงเพียงนี้เหตุการณ์ได้เต็มไปด้วยช่องโหว่ยังกล้าดำเนินการหรือเจ้าเข้าใจว่าฝ่าบาทดูไม่ออกหรือ ฟ่านเสียนฝืนยิ้มทราบว่าสภาพจิตใจตนเองเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงๆเพียงแต่สิ่งที่เป็นความกล้าหาญมักหมายถึงช่องโหว่ด้วย ฟ่านเสียนทรุดนั่งลงกล่าวว่าขอบคุณท่านพ่อมันทราบว่าบิดาลอบฝึกพยัคฆ์พิทักษ์ให้กับราชสำนักเป็นไปไม่ได้ที่ท่านผู้เฒ่าไม่พอกขุมกำลังไว้ อย่างนั้นหูตาของราชสำนักฝ่ายในถูกบิดาส่งคนไปฆ่าทิ้งหาได้เหนือความคาดหมายของมันไม่มีหนำซ้ำตนเองเมื่อแจ้งข่าวที่ฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพทางด้านบิดาย่อมทราบด้วยพระกำกับดูแลทักษิณกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าการฆ่าคนรวบรัดง่ายดายคำอธิบายภายหลังเหตุการณ์จึงสลับซับซ้อนต่อให้มหานครปั่นป่วนวุ่นวายทัพกบฏก่อการฆ่าฟันแต่เจ้าครุ่นคิดหรือไม่ผู้จัดการของตึกชิงวีถังจะไหนถูกไฟคลอกตายอย่างประจวบเหมาะเจ้าทิ้งศพอยู่ในกองเพลิง10 กว่าซากเฉกเช่นอุดหูขโมยกระดิ่ง ฟ่านเสียนน้อมรับคำสั่งสอน พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวสืบต่อยังมีหูตาของราชสำนักฝ่ายในเหล่านั้นต่อให้เจ้าใช้กำลังของนักตรวจสอบฆ่าตายหมดสิ้นเจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าในผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าไม่มีหูตาฝ่าบาทอยู่ฟ่านเสียนอธิบายว่านี่เป็นการแยกย้ายปฏิบัติการนอกจากกำลังกลุ่มย่อยของหวังฉีเนียนแล้วบุคคลอื่นหาร่วงรู้เบื้องหลังไม่ พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวว่าตกลงต่อให้เฉินผิงผิงดูแลสำนักตรวจสอบอย่างรัดกุมไม่มีคนสอดแทรกเข้ามาแต่ว่าเราถามเจ้าภายหลังเหตุการณ์จะให้ผู้ใดอธิบายต่อฝ่าบาทว่าหูตาที่ราชสำนักภายในส่งไปเฝ้าควบคุมผู้จัดการตึกชิงหวีถังไฉนถูกฆ่าตายหมดสิ้นฟ่านเสียนอับจนถ้อยคำต่อให้ต่อค่อยได้คิดว่าต่อให้ฆ่าคนปิดปากแต่ว่าหูตาของราชสำนักภายในวางไว้ไม่สมควรตายใต้เงื้อมือกบฏเรื่องนี้ต้องสะกิดความสงสัยฝ่าบาทขึ้นมาพระกำกับดูแลทักษิณมองดูบุตรชายกล่าวว่ามีหนำซ้ำผู้จัดการเหล่านั้นยังมีครอบครัวอยู่ในมหานครพวกมันสามารถจากไปและกล้าจากไปหรือเราเพียงให้ถึงจือจริงส่งตัวผู้จัดการ4คนจากไปในตึกชิงมีทั้งยังต้องมีคนรอดชีวิตถึงจะสอดรับกับเหตุผลเจ้าเข้าใจหรือไม่ หน้าผากฟ่านเสียนปรากฏเหงื่อหยาดเหงื่อไหลซึมรับคำว่าเข้าใจแล้วพระกำกับดูแลทักษิณกล่าวสืบต่อส่วนผู้ที่ฆ่าหูตาของราชสำนัก ฝ่ายในและลงมือต่อผู้จัดการตึกชิ่งมีถังมิใช่เจ้าและมิใช่เราหากเป็นจางกงจูซากศพ10 กว่าซากนั้นล้วนเป็นรบเหรียญตายจากแดนชิ่งหยาง เมื่อคิดเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทย่อมต้องทำให้ฝ่าบาทยอมเชื่อว่าคนลงมือมีความจำเป็นเช่นนี้จางกงจูร่วงรู้ความสำคัญของท้องพระคลังนางย่อมต้องคิดแย่งชิงตึกชิ่งวิถังไปแต่นางจึงมีขีดความสามารถมีแต่นางจึงมีขีดความสามารถเช่นนี้และมีความคิดเช่นนี้ฟ่านเสียนยอมรับทั้งปากและใจ พระกำกับดูแลทักษิณพลันทอดถอนใจกล่าวว่าอันจือเราผู้เป็นบิดาทราบว่าเจ้าคิดอย่างไรเหตุใดจึงทำเช่นนี้แต่เจ้าต้องจดจำไว้เจ้าถึงอย่างไรเป็นชาวชิ่งบิดาก็เป็นชาวชิ่งว่าอย่างไรอย่าได้คิดร้ายต่อรัฐชิ่งฟ่านเสียนใจสั่นสะท้านทราบว่าบิดาล่วงรู้ความคิดอ่านของตนเองมันความจริงคิดแค่ต่างสักหลายคำ แต่ก็ไม่อาจหักใจหลอกลวงบิดาได้แต่นิ่งเงียบงันไว้ พระกำกับดูแลทักษิณมองดูบุตรชายทอดถอนใจอีกคราสั่นศีรษะกล่าวว่าเราไม่เกลี้ยกล่อมเจ้าอีกแล้วท้องพระคลังนี้จะอย่างไรเป็นสมบัติของบรรดาเจ้าถึงแม้ว่าเราเป็นขุนนางรัฐชิ่งไม่ต้องการให้เกิดเรื่องอันใดแต่ว่าเจ้าคิดทำอย่างไรก็ทำเช่นนั้นเถอะ ฟ่านเสียนสถานขึ้นคราหนึ่งคิดไม่ถึงว่าบิดาตัดสินใจเช่นนี้บิดาย่อมไม่หลอกตนเองหรือทำร้ายตนเอง แต่ท่านผู้เฒ่าทราบดีว่าท้องพระคลังมีความสำคัญต่อแผนรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นของรัฐชิ่งแต่เหตุใดยังช่วยเหลือตนเอง พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวว่าเราชราแล้วมิหนำซ้ำไม่มีกำลังวังชาแล้วมันไม่ทราบนึกถึงอันใด สีหน้าจึงทอแววอิดโรยและชราภาพกล่าวช้าๆว่ารอจนฝ่าบาทกลับถึงมหานคร เราจะขอลาออกจากราชการดูว่าสามารถช่วยเหลืออันใดจะช่วยเหลือย่อมไม่อาจปล่อยให้เจ้าเกิดเรื่องขึ้นบิดาคิดลาออกจากราชการฟ่านเสียนสะท้านใจอีกรา ฤดูใบไม้ผลิปีนั้นฮ่องเต้ดำเนินการทั้งทางลับและทางตรงให้ท้ายขุนนางอี้ซื่อของราชสำนักตรวจบัญชีของกรมทะเบียนราษฎร์เพื่อต้องการบิดาลาออกจากราชการ กลับสู่มาตุภูมิถิ่นเกิดแต่ว่าบิดารับมือด้วยความยากเย็นทวงเวลาไป2 ปีเหตุใดคืนนี้บอกว่าจะลาออกจากราชการหรือ จบตอนครับ